โอ้โห นักวิชาการเขมรนะครับได้ออกมาแสดงความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมหาดทรายที่เมืองเสียนุเนี่ยมันสวยมากกว่าที่พัทยาอีกนะ แต่ทำไมชาวต่างชาติถึงเลือกที่จะไปเที่ยวที่พัทยามากกว่าจะเป็นที่เมืองศรีหนุ แถมมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่า แล้วถ้าคิดเล่นๆ ถ้าพวกเสียมเนี่ยได้วัดอังกอร์คืนไป ไม่รู้ว่าพวกเขาจะหากินกับวัดอังกอร์ได้มากมายขนาดไหน โอ้ นี่แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมครับเนี่ยว่าวัดอังกอร์เนี่ยเคยเป็นของพวกเสียมมาก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิม เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่มันยังคงเป็นกระแสดราม่าแบบร้อนฉ่าของเมืองเสียมเรียบหรือว่าเมืองเสียมราชที่เป็นชื่อเก่าของพวกเขานะครับ เห็นมีคอมเมนต์หลายๆคนคอมเมนต์ว่าเอ๊ะทำไมนะถึงไม่เรียกเมืองเสียมเรียบของเขาว่าเมืองเสียมราชล่ะ ก็คือเอาชื่อปัจจุบันที่พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมาตรฐานเลยก็แล้วกันนะครับ คือน้าเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันคือเมืองเสียมราช แต่ตอนนี้เนี่ยคือเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว ถ้าเผื่อเรียกเมืองเสียมราชเนี่ยบางคนอาจจะงงๆนะครับว่ามันคือที่ไหน ก็เอาเป็นว่าเรียกเป็นมาตรฐานโลกไปเลยก็แล้วกันนะครับว่ามันคือเมืองเสียมเรียบ คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเมืองเสียมเรียบนี้กำลังวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากนักท่องเที่ยวเนี่ยหนีหายกันไปหมด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหายกันไปเพราะสาเหตุใดนะ แล้วก็มีการเปิดเผยแล้วก็วิเคราะห์จากพวกนักวิชาการหลายต่อหลายคนว่า มันอาจจะเป็นเพราะค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างแพงในการเลือกเดินทางมาที่เสียมเรียบแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่ค่าเครื่องบินก็แพงกว่าบินตรงเข้าไปที่ประเทศไทยหรือว่าบินตรงเข้าไปที่เวียดนาม หรือพอบินมาที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบแล้วเนี่ย หากจะหารถเดินทางเข้าไปในตัวเมือง ก็จะต้องนั่งแท็กซี่เข้าไป แล้วก็ต้องโดนชาร์จค่าโดยสารค่อนข้างจะแพง แล้วพอไปอยู่ในเมืองเสียมเรียบเนี่ยสินค้าทุกอย่างรอบๆตัวมันก็แพงแสนแพงไปซะหมด เอาง่ายๆเลยนะครับ ขนาดแค่ค่าตั๋วเยี่ยมชมที่วัดอังกอร์เนี่ยมันก็ราคาเกือบ สามพัน บาทเลยนะ เรียกได้ว่าแพงแบบมหาโหดกันเลยทีเดียว แล้วทั้งหมดทั้งมวลมันก็เลยทำให้ในตอนนี้นักท่องเที่ยวก็พากันหายกันไปจนหมด แต่มันก็ได้มีการออกมาชี้แจงจากทางรัฐบาลกัมพูชานะครับว่ามันก็ไม่แปลกที่ในช่วงนี้เมืองเสียมเรียบจะไม่มีนักท่องเที่ยว เนื่องจากมันเป็นช่วง low season และมันเป็นช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวกันอยู่แล้ว อีกทั้งยังมีปัญหาเกี่ยวกับสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่มันยืดเยื้อมาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ด้วย ซึ่งก็เลยทำให้คนเนี่ยเลือกที่จะถือเงินสดเอาไว้ก่อนเผื่อหลังจากนี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน แต่ว่าในทันทีที่รัฐบาลออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ มันก็มีชาวเขมรหลายต่อหลายคนได้ออกมาแสดงความสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้ามันจะเป็นเพราะช่วง low season แล้วเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทำไมประเทศอื่นๆอย่างเช่นประเทศไทยหรือว่าเวียดนามพวกเขายังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปที่ประเทศเขาตามปกติ มีแค่กัมพูชาเท่านั้นแหละที่นักท่องเที่ยวหายไปแถมในช่วงช่วงนี้ประเทศไทยก็ดันมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเอาการ์ตูนตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมาใส่ชุดไทยเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับชาวต่างชาติหันมาสนใจประเทศไทยมากขึ้นกว่าเดิมและโชคดีไปกว่านั้นก็คือน้องลิซ่าเธอออกเพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็ดันใช้สถานที่ในประเทศไทยบริเวณเยาวราชเป็น location ทำให้ประเทศไทยเนี่ยคึกคักเป็นสองเด้งแล้วก็มีนักท่องเที่ยวกำลังตีตั๋วแล้วก็เดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยในหลังจากนี้อีกค่อนข้างมากและจุดหมายหลักๆก็คือถนนเยาวราชนั่นแหละ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดมันก็ได้มีนักวิชาการเขมรคนหนึ่งซึ่งคนคนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นคนดังของเขมรเหมือนกันนะเขาได้ออกมาโพสต์นะครับว่า ในตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเสียมเรียบถือว่าวิกฤตมากๆโรงโรงโรงแรมเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแล้วธุรกิจโรงแรมจะอยู่ได้อย่างไร อันนี้ยังไม่นับรวมไปถึงสถานบริการสถานบันเทิงที่ต้องจ่ายค่าชงค่าเช่าร้านถ้ายังไม่มีนักท่องเที่ยวพวกเขาก็คงจะต้องปิดตัวลงในเร็วๆนี้ ซึ่งทางรัฐบาลกัมพูชาก็มีความคิดที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักที่บอกว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจของทั้งโลกและมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ทำไมที่ประเทศไทยพวกเขาถึงได้ไม่รับผลกระทบกับปัญหาผมไม่อยากจะคิดอะไรบ้าๆบอๆนะแต่ผมคิดว่าถ้าณปัจจุบันนี้พวกเสียมสามารถเอาวัดตังกอคืนไปเป็นของพวกเขาได้มั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะสร้างรายได้ได้มหาศาลกับประเทศของพวกเขาดูอย่างเช่นหาดทรายพัทยาสิผมบอกตามตรงว่าหาดทรายในเมืองสีหนุเนี่ยยังสวยกว่าเลยแต่ทำไมชาวต่างชาติถึงเลือกที่จะไปเที่ยวที่พัทยาล่ะ นักวิชาการท่านนี้เขาก็มีการตั้งคำถามเอาไว้ประมาณนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพวกอินฟูเขมรหลายต่อหลายคนได้มีการออกมาทำคลิปไปดูบรรยากาศที่สนามบินเสียมเรียบนะครับว่าในตอนนี้คนมาน้อยจริงๆหรือเปล่าก็ไปเห็นกับตาเลยนะครับว่าใช่สนามบินเสียมเรียบเนี่ยในตอนนี้มันเงียบจริงๆและมันก็เป็นสิ่งที่โกหกไม่ได้เนื่องจากเขาก็ถ่ายออกมาเป็นคลิปด้วยนะครับทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าในตอนนี้เนี่ยเมืองเสียมเรียบของพวกเขามันเงียบจนถึงขั้นจะวิกฤตแล้วนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวพวกเขาชอบดินแดนที่มีแต่ความสุขและความมั่นคงกัมพูชามีความสุขแค่เพียงแต่ชื่อแต่ประชาชนทุกคนอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจครอบครัวมีแค่คนใหญ่คนโตเท่านั้นแหละที่มีความสุขไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชนไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนหรอกอยากจะมาเที่ยวสถานที่อะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในตอนนี้กิจการโรงแรมในเมืองเสียมเรียบเห็นติดป้ายว่าว่างว่างว่างเยอะเต็มไปหมดถ้ากิจการไหนที่ต้องจ่ายค่าเช่าก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงว่าจะแบกรับภาระได้นานเท่าไหร่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็ไม่แปลกที่นักท่องเที่ยวจะชอบไปที่พัทยาที่นั่นมีสาวๆให้เลือกตั้งเยอะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพัทยาไม่ได้มีดีแค่ชายหาดนะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเคยสอบถามชาวต่างชาติที่เคยไปทั้งกัมพูชาทั้งเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยผมถามเขาว่าทำไมคุณถึงไม่เลือกมาที่กัมพูชาซ้ำล่ะเขาบอกว่ากัมพูชาเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัย เขาเคยมากัมพูชาในปี สองพันสิบ นั่นเป็นครั้งแรกและเขาก็ไม่คิดที่จะมาอีกเลย พวกเขาเคยโดนขูดรีดจากพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของให้กับเขา ขนาดแค่น้ำขวดเดียว พวกเขาต้องจ่ายเงินไปถึงเจ็ดเหรียญ ซึ่งมันเป็นราคาที่ไม่สมเหตุสมผล และเป็นสาเหตุหลักที่เขาไม่เดินทางกลับมาที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะไปโทษรัฐบาลทุกๆอย่างมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ต้องโทษพ่อค้าแม่ค้าด้วย ที่เสียมราฐพ่อค้าแม่ค้านิสัยเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตาม ถ้าเห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่คนเขมร พวกเขาจะชาร์จราคาขึ้นในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณรอบๆแถวอังกอร์วัด แล้วบางทีถ้าหากนักท่องเที่ยวคนไหนไม่อยากจะจ่ายเงิน พวกเขาก็อาจจะโดนข่มขู่จากนักเลงแถวๆนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่สำเร็จ ถ้าหากเราพยายามผิดทาง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองลดราคาตั๋วเข้าวัดอังกอร์ดูไหมล่ะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น ตอนนี้ราคาตั๋วมันก็แพงเกินไปนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเคยคุยกับฝรั่งเขาบอกว่าของในเขมรแพงมากๆ ในหนึ่งวันเนี่ยเขาต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นี่ยังไม่รวมไปถึงเวลามาต้องมากังวลว่าจะโดนปล้นหรือว่าจี้เมื่อไหร่ เพราะในตอนนี้โจรมันเยอะมากๆที่เสียมเรียบ อ่า ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หลักๆเนี่ยพวกเขาก็ยังคงออกมาพร่ำเพ้อพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองเสียมเรียบของพวกเขาเนี่ยทำไมมันถึงมีนักท่องเที่ยวหายกันไปจนหมด ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ ถ้าเราดูจากคลิปเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ อย่างที่รู้กันคือในตอนนี้มันก็เป็นช่วง low season จริงๆนั่นแหละ แต่ถึงจะเป็นช่วง low season ยังไงมันก็ไม่ควรที่จะมีนักท่องเที่ยวหายอะไรกันมากมายขนาดนี้นะครับ มันก็น่าจะมีโผล่เข้าไปบ้าง แต่นี่เหมือนกับนักท่องเที่ยวร่วมมือกันจับมือแล้วก็ร่วมใจกันไม่ไปที่กัมพูชาพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆนักท่องเที่ยวพวกเขาถึงได้พร้อมอกพร้อมใจไม่เดินทางเข้าไปที่เขมรพร้อมๆกันแบบนี้ แต่ยังคงเดินทางมาที่ประเทศไทยและก็เวียดนามตามปกติเหมือนเดิม จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับที่นักท่องเที่ยวดูเหมือนจะลดหายกันไปบ้าง แต่ก็เป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ ณ ปัจจุบันนี้หลังจากที่มีการปล่อยลาบูบูที่ใส่ชุดไทยออกมาเนี่ยแล้วก็มี เอ็ม วี ของน้องลิซ่าโผล่มากระแสการท่องเที่ยวในไทยมันก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ซึ่งตอนแรกดูเหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับ แต่กลายเป็นว่ามันเกี่ยวกันซะอย่างนั้นนะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยก็แล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ